สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้ามารับฟังกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเรื่องที่เราไม่ค่อยเข้าใจกัน อะไรคือสมมุติฐานอะไรคือบรรทัดฐานอะไรคือมาตรฐานอะไรคือมาตรฐานสากล แล้วมันมั่วกันมาหมดเลยวงการพระเครื่องเนี่ยคุณเข้าใจเรื่องนี้กันหรือเปล่าคุณแยกกันออกหรือเปล่าคุณแยกกันไม่ออกคุณมั่วกันไปหมดเลยนะ คุณให้ความรู้มันบนบนความไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยอะไรเราควรจะยึดอะไรสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานหรือมันเป็นบรรทัดฐานหรือว่ามันคือสมมติฐานหรือว่ามันคือพื้นฐานผมก็ทวงถามมาตลอดนะแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยในเน็ตนะไม่รวมในส่วนที่ เรื่องที่ผมไป บอกเพื่อนๆวงนอกไม่มีใครเข้าใจเรื่องง่ายๆพวกนี้มันยังวิเคราะห์กันไม่ได้เลยทำความเข้าใจกันไม่ได้เลยมันก็เลยสับสนทำให้เราเรียนรู้ไม่ได้ผมยังใช้เวลาตั้งแปดปีนะเขาถึงจะเปลี่ยนคำว่ามาตรฐานออกไปเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราใช้วัดพระเครื่องตัดสินพระเครื่องแท้เท็จในวันนี้มันไม่ใช่มาตรฐานมันเป็นแค่พื้นฐาน ที่เราเรียนรู้กันมาแบบนี้ วันนี้เรามาเรียนรู้กันความหมายของคำแต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายนะ เพียงแต่ว่าเราแยกกันไม่ออก แล้วเราก็โดนหลอก โดนหลอกให้เชื่อไปแบบนั้นมาตลอดนะ แต่วันนี้เราเราเริ่มเข้าใจแล้วนะ แปดปีทีเดียวที่ผมพยายามทวงถาม นะ มันก็ได้ปรากฏผลออกมา คือแรงน้อยอ่ะถ้าคือถ้าแรงน้อยอย่างผมไม่มีกำลังผมไม่มีมีแต่ความรู้ผมไม่มีกำลัง มันก็เลยต้องใช้เวลาแต่ว่าระยะทางที่ผ่านมามันก็ทำให้ วิชาการมันเข้าไปได้ในหมู่ของสังคมวงการพระเครื่องผมก็พยายามอย่างเต็มที่เท่าที่ผมจะทำได้สมมติฐานสมมติฐานก็คือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้เราไม่เห็น อะไรมันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงอ่ะ นิทานนิยายอย่างเงี้ยก็ก็เป็นสมมติฐานสมเด็จท่านเดินไปนู่นเดินไปนี่ทำนู่นทำนี่ตัดต่อกดด้วยไม้กระดานทั้งสี่ไอ้เนี่ยเราสมมุติฐานสมมติฐานก็คือเราก็เอามาจากร่องรอยที่เราเห็นอย่างนั้น เราก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงคืออะไรอ่ะไม่รู้แล้วเราก็เรียนรู้เอาสมมุติฐานนะมาเป็นบรรทัดฐานอย่างเช่นที่ผมบอกว่าสมมุติฐาน เราก็เอ๊ะเรารู้สึกว่าสมมุติว่าน่าจะนะมันจะมีคำพวกนี้อยู่อันอย่างเงี้ยมันเป็นคำว่า สมมุติฐานรอยที่ปรากฏข้างหลังเป็นคล้ายๆ หลังพระสมเด็จเป็นอย่างนั้นก็คิดว่าโดนกด ด้วยไม้กระดานทั้งสี่โดนปาดด้วยด้วยใบลานหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็สมมุติฐานกันไปเรื่อยๆแต่ละคนก็สมมุติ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 นะเนื้อพระน่าจะทำจากเห็นไหมมีคำว่าน่าจะเชื่อว่าน่าจะคิดว่าประมาณว่าอาจจะคือคำคำเหล่านี้มันมันไม่ได้เป็นความรู้นะมันเป็นแค่เราตั้งข้อสมมุติฐาน ว่าเออหลังเหมือนปากหมากปาดด้วยหมากอะไรอย่างเงี้ยกดด้วยไม้กระดานทั้งสี่รอยข้างแผ่วเบาเหมือนแมวข่วนเหมือนกับเอาตอกลงไปตัดแล้วมันคูด ด้านข้าง อันนี้ก็คือ ความเชื่อ ความเชื่อเป็น สมมุติฐาน ของคนคนหนึ่งที่สมมุติไว้อย่างนั้นเขาเชื่อไว้อย่างนั้นคิดว่าเชื่อว่าน่าจะไว้อย่างนั้นทีนี้ ปกติแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเอามาใช้ ไม่ได้ เพราะมันไม่มีข้อยุติมันจบไม่ลงนะอันนี้มันจบไม่ลงไงคือคือคำว่าจบไม่ลงอะตกลงมันคืออะไรกันแน่ความจริงคืออะไรไม่รู้ก็สมมุติเอาไงสมมุติว่านะผมคิดว่าเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ จบไม่ลงก็ต่อมานะต่อมาก็เป็นเรื่องของบรรทัดฐานหรือพื้นฐานเนี่ยแหละก็ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าก็ดูรอยตัดต่อ ที่มันเกิดจากสมมุติฐานเมื่อกี้ขึ้นมาก็เอามาใช้เป็นบรรทัดฐานดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าเนื้อก็สมมุติว่าเชื่อว่าน่าจะทำจากนู้นจากนี้จากนี้แต่จริงๆอ่ะเราดูที่องค์พระอันนี้มันก็จะเป็นแค่บรรทัดฐานเราก็ยึดพิมพ์ทรงเป็นหลักยึดมวลสารเป็นหลักยึดรอยตัดต่อเป็นหลักยึดความเก่าเป็นหลักอันนี้ก็เป็นความเชื่อเหมือนกันแต่ว่าเราใช้กันมาอย่างนั้นไงจนมันเป็นบรรทัดฐานที่เรายึดถือปฏิบัติกันมา แต่มันอาจจะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงก็ได้เพราะมันเป็นแค่บรรทัดฐาน มันไม่สามารถจะยืนยันความชัดเจนของความรู้นั้นได้หรือว่ามันเป็นความรู้พื้นๆทั่วๆไปรู้จักพิมพ์รู้จักเนื้อ รู้จักความเก่ารู้จักรอยตัดต่อรู้จักธรรมชาติความเก่ารู้จักสิ่งที่เราเห็นและเราเชื่อไปแบบนั้นนะก็เรียกว่าเป็นบรรทัดฐานปฏิบัติกันมาเป็นแบบนี้ไม่มีหน่วยวัดค่าอะไรที่มันไม่ใช่มาตรฐานมันก็ไม่มีส่วนวัดค่า อย่างรูปทรงองค์เอวรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยมันก็เป็นแค่พื้นฐานในการพิจารณาคนก็ก็ใช้พิจารณาเรื่องของ รูปร่างหน้าตาได้บรรทัดฐานแต่มาตรฐานน่ะมันจะต้องมี ส่วนที่ วัดค่าได้จะต้องมีสิ่งที่เทียบกำหนดตามบัญญัติของพจนานุกรมนะคำพวกนี้มันมาจากพจนานุกรมแท้ๆเลยนะเพียงแต่เราคิดไม่ทันมาตรฐานเนี่ยมันจะต้องมีหน่วยวัดค่าเพื่อเทียบกำหนดสิ่งเหล่านี้มันจะต้อง สามารถแสดงค่าแล้วก็ หน่วยวัดแล้วก็สามารถตรวจสอบความเปลี่ยนแปลงค่าเปลี่ยนแปลงได้ด้วยอย่างที่เมื่อวานนี้ผมดูของการไฟฟ้ามั้งการไฟฟ้าเขาเขาจะมีมาตร เขามีเขาเรียกว่ามาตรวิทยา ก็จะแบ่งเป็นหกอย่างความหนาแน่นความสั่นสะเทือนความเร็วความอะไรพวกนี้มันจะมีอยู่หกชนิดถ้าย้อนย้อนข่าวดูเมื่อวานนี้แล้วก็จะเข้าใจก็ชัดเจนอันนั้นแหละเขาเรียกว่ามาตรมาตรก็คือเครื่องวัดไงมาตรและฐานนี่ก็คือ ฐานก็คือความหนักแน่นความอะไรพวกนี้ไปพื้นพื้น พื้นความรู้ที่วัดได้มีมาก ถ้ามานพถามก่อนว่าเซียนใหญ่ที่ที่สุด พูดถึงพระหลวงพ่อแก้วบอกว่าหลวงเดินเข้าป่าหาว่าร้อยแปดป่าไหนก็ไม่รู้ชลบุรีมีแต่ป่า มีแต่ภูเขาเอาล่ะแต่นี้ผมไม่รู้หรอกมันก็เป็นเรื่องของเขาอาจจะได้ยินมาหรือเขาอาจจะสร้างเรื่องนิทานนิยายใหม่ขึ้นมาอะไรก็ได้เรื่องเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องเล่าไงมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าสมมุติฐานนั่นแหละแล้วเขาก็พยายามจะเอามาเป็นบรรทัดฐาน เพื่อจะให้มันเปลี่ยนแปลงเป็นความรู้ให้คนยอมรับเขา ให้มันเป็นมาตรฐานเนี่ยบ้านร้อยสองร้อยแปดอะไรเงี้ยเวลามันบทละเอียดแล้วคุณจะไปรู้ได้ไงมันมีกี่กี่กี่ชนิดกันแน่มีอะไรผสมอะไรเป็นยังไงว่านอะไรกันบ้าง นะ มีแต่ทะเล อันนั้นก็ไม่รู้ไงแล้วแต่ แล้วแต่เขาเขาเป็นผู้ให้ความรู้ อย่างที่ผมบอกอ่ะเขาความรู้ทั้งหมดมันจะออกมาจากปากเขาทีนี้เราก็เชื่อเชื่องับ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 โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบความรู้ไง ไอ้สาระสำคัญของเรื่องที่เราอยากจะรู้อ่ะ สาระสำคัญก็คือเราอยากจะรู้ว่าพระตรงหน้าเนี่ยมันแท้ยังไง ท่านตัดสินแท้เพราะอะไร อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลที่ทำให้ท่าน ตัดสินได้ว่าแท้หรือเท็จเนื้อพิมพ์ความเก่าเหมือนกัน มันมันไม่มีมันไม่มีมากเนี่ย นะเราก็โดนหลอกเขาหลอกกันมาใช้กันมาเป็นห้าหกสิบปีนะ จนเนี่ยผมตรวจสอบให้กว่าจะกว่าจะรู้สึกตัวกว่าจะปรับเปลี่ยนตามก็เกือบสิบปีเห็นไหม ก็ต้องใช้เวลา ดังนั้นเนี่ยเหมือนกับพวกเราท่านที่นั่งฟังผมพูดอยู่เนี่ย วันหนึ่งเราก็ไม่ได้สนใจนิทานนิยายไง เพราะเพราะเป้าหมายสำคัญเราอยากจะรู้ว่าพระแท้ดูยังไงเราก็ดูที่พระเราก็เรียนรู้ที่พระไปเรียนรู้นิทานนิยายแต่ละคนก็เล่ากันไปแต่ละอย่างเดี๋ยวเราก็กลายเป็นเรารู้จักว่าร้อยแปด มีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจนร้อยแปด นะไปที่ไหนมาท่านไปเอามายังไงเก็บมาจากไหน ไปเจอใครพระระหว่างทางเจอโจรปราบโจรเป็นกี่คนกี่อะไร ยิงไม่เข้าความไม่ออกกลายเป็นเรื่องพวกนั้นไปนะ ก็ถามว่าอ่ะแล้วตกลงพระแท้ดูไงครับ ไม่รู้ ดูเนื้อเนื้อต้องมีว่าร้อยแปดไงที่ท่านไปเก็บมามันตอบไม่ได้ อธิบายโคตรเก่งเลยแต่สุดท้ายพระแท้ไงครับอาจารย์ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็เล่านิทานให้ฟังแหละ นะ ฟังดิเออเป็นผู้ใหญ่พูดแล้วหัดฟังมั่งอย่าแทรก ถามอะไรที่กูตอบ <laughs> ไม่ได้มึงอย่าถามนะเดี๋ยวผู้ใหญ่เสียหน้านะ ให้รู้แล้วกัน <laughs> กูไม่รู้ <laughs> ขำ นะเอาวันนี้เราเราเราก็แยกนะแยกความรู้เป็นส่วนๆคือสมัยก่อนเนี่ยเราไม่รู้หรอกแล้วเขาก็ไปจับเอาไอ้ สมมุติฐานน่ะที่เขาเขาเขาเชื่อว่าตัดด้วยตอก เขาเชื่อว่ากดหลังด้วยกระดานนะข้างหลังมันเป็นรอยอย่างนั้นน่ะเป็นรอยคล้ายๆไม้กระดานสี่แผ่น ไม้กระดานสี่แผ่นมีลักษณะไงไม่รู้กระดานนี่ไม่ใช่ไม้เล็กๆนะ แล้วกดไปกดไปนะฟังผมดีๆนะเขากดลงไปเอาเนื้อพระเป็นอะไร ปั้นกดหรือเทหยอดแม่พิมพ์เป็นยังไง ไม่เคยเห็น อ่ะแล้วรู้ได้ไงมันต้องกดมันต้อง มันต้องปาดการปาดหลังอะนะการปาดอะไรก็แล้วแต่ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราชั่งตวงของชั่งตวงวัดอะนะสิ่งของที่เราจะใช้คำว่าปาดได้มันต้องร่วน อย่างข้าวสารอย่างเงี้ยเราตวงขายเป็นลิตรๆเนี่ยนะเขาก็จะปาดให้มันเสมอปากนะ หนึ่งลิตรนะแล้วก็เทใส่ถุง ใส่ถุงกระดาษมาเมื่อก่อนเนี้ยผมเคยไปซื้ออยู่ แม่ให้ไปซื้อขายเป็นลิตรลิตรอันนี้ลักษณะการปาดได้แสดงว่าเนื้อมันร่วนนะ ทีนี้ถ้าเนื้อมันเทหยอด ถามว่าปาดได้ไหมแม่พิมพ์เป็นยังไง ถ้าเนื้อเทหยอดแม่พิมพ์มันก็ต้องขังน้ำได้เหมือนคันนานะเหมือนที่เขี่ยบุหรี่นะ พอเทไปเนี่ยมันก็เสมอพื้นอยู่แล้วมันก็ไหลออกไปหมดอยู่แล้ว ปาดก็ได้หรือไม่ปาดก็ได้ทีนี้ถ้ามีการปาด พระสมเด็จอ่ะ ก็จะต้องมีความหนาเท่ากันทุกองค์นะ เพราะมันปาดไงปาดก็ต้องเสมอขอบถูกไหม แล้วแล้วปัจจุบันเนี่ยมีคำตอบไหมว่าสมเด็จบางนางหนาสมเด็จบางเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ หนาเท่าไหร่อ่ะไม่รู้บางเท่าไหร่ไม่รู้ไม่มีมาตรฐานไงแล้วคุณจะไปบอกปาดเขาคงไม่ปาดลอยๆหรอกนะกองดินแบบกองดินกองทรายแล้วก็ปาดป้าบเข้าไป ถูกไหมเพราะมันต้องขังน้ำอ่ะถ้าเทหยอดนะ ถ้าเทหยอดมันก็ต้องอย่างนั้น ทีนี้ ถ้าปั้นกดอ่ะเขาก็บอกว่ามันมีกดหลังตกลงเนี่ยเนื้อมันปั้นกดหรือมันเทหยอด ถ้าเทหยอดไม่ต้องไปกดมันก็ปาดอย่างเดียวก็ได้เพราะมันเป็นน้ำมันไหลได้นะถ้าปั้นกดปาดไปนี่ลำบากนะเพราะมันมันหนึบนะเนื้อมันหนึบหนึบอ่ะ มันก็จะลำบากไม่ว่าจะปั้นกดหรือเทหยอดนะซึ่งเขาเขาก็ไม่รู้ว่าเนื้อของที่มันเป็นอะไรนะถามไปไม่เคยให้คำตอบเลยไม่ได้คำตอบด้วยเรียกประเด็นถามข้ามประเด็นตอบไปอยู่นั่น เล่านิทานให้ฟัง คือการปาดหรือการกดอะไรก็ดีนะมันต้องติดบ่า ติดบ่าของแม่พิมพ์ถูกไหม ความหนาเท่าไหร่ ก็ไม่ได้อีก ไม่รู้อะไรเลยนะพวกเขาไม่รู้อะไรเลยเพราะเขาสมมุติฐานขึ้นมา สมมุติฐานว่ามันน่าจะปั้นกรดนะจะอธิบายแบบปั้นกรด พอนึกๆไปสมมติฐานขึ้นมาอีกแล้วเฮ้ยมันน่าจะเทหยอด อ้าวอธิบายแบบเทหยอดอีกแล้ว สรุป ตกลงรู้อะไรบ้างเนี่ย จะขายขนมครกยังไม่รู้เลยเนื้อขนมครกเป็นยังไงทำจากอะไร จะบอกโอ้ยขนมครกนี้แท้นี่ดียอดเยี่ยมถูกต้อง ได้มาตรฐาน ตรงไหนเนี่ย นะ เห็นไหมเขาเอาเอาสมมุติฐานน่ะ มาอธิบายนะเขาตั้งสมมุติฐานไว้แล้วก็เอามาอธิบาย ให้มาอยู่ในส่วนของ บรรทัดฐานก็คือส่วนที่เป็นเนื้อพิมพ์ความเก่า เอามาโยงกันพอมาโยงกันปุ๊บมันก็ผสมกันมั่วเลยมั่วมั่วมั่วกลายเป็นแบบไอ้คนเรียนรู้เนี่ยยังไม่รู้เลยเหมือนกันว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยอาจารย์สมชายไม่พูดเนี่ยเรื่องเนื้อกับพิมพ์ เนื้อมันปั้นกดหรือเทหยอดเนี่ยก็ยังมึนกันอยู่นะ ไม่เข้าใจว่าเออสมชายอยู่ๆคุณกระโดดขึ้นมาฉีกวงการเขาได้ไงไม่อันนี้มันเป็นความจริงไงมันเป็นแฟกต์มันเป็นความจริงที่ คุณก็ต้องเอาเรื่องจริงมานั่งคุยกัน ตกลงแล้วเนื้อปั้นกดหรือเทหยอดครับอาจารย์ เออ ไม่รู้ ไม่รู้แล้วคุณให้ความรู้คนอื่นเขาได้ไงนะ บนความเชื่อหมดเลยอธิบายอะไรเรื่องราวตั้งแต่อธิบาย ให้ความรู้ยังใช้ตัดสินเลย ไม่รู้ กูให้แท้แล้วกัน พอใจอ่ะเออเล่นกับกูเดี๋ยวมึงก็ต้องฟังกูแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวกูให้แท้ก็แท้กูชอบไง แล้วแท้ไงครับอาจารย์ไม่รู้เหมือนกันแต่กูชอบไงซื้อขายกันได้นะพระอย่างนี้เขาเล่นกัน หลวงวิจารณ์ เขาเล่นกันพิมพ์หลวงวิจารณ์เป็นไงครับหลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตนทำแม่พิมพ์ได้ไหมครับ เจ๊งมันเป็นนิทานมันเป็น มันเป็นนิยายมันเป็นสมมุติขึ้นมามันเป็นตัวละครสมมุติ นะจะเป็นอะไรยายขำช่างนู้นช่างนี้ช่างเหอะนะความสำคัญก็คือพระแท้ดูยังไงอย่าไปนิทานเยอะ สรุปวันนี้ไม่รู้อะไรเลยนะรู้ว่ากูจะขายได้ยังไงกับมีนิทานอยู่กอง คือนอกจากมันไม่ถูกอ่ะแล้วดันไปเอาไอ้ ไอ้บรรทัดฐานกับไอ้สมมุติฐานเนี่ยขึ้นมาเป็นมาตรฐานเขาตั้งสมมุติฐานไว้แล้วก็เอามาอธิบาย ให้มาอยู่ในส่วนของบรรทัดฐานก็คือส่วนที่เป็นเนื้อพิมพ์ความเก่าเอามาโยงกันพอมาโยงกันปุ๊บมันก็ผสมกันมั่วเลยมั่วมั่วมั่วตกลงแล้วเนื้อปั้นกดหรือเทหยอดครับอาจารย์ เออ ไม่รู้ ไม่รู้แล้วคุณให้ความรู้คนอื่นเขาได้ไงนะ บนความเชื่อหมดเลยอธิบายอะไรเรื่องราวตั้งแต่ให้ความรู้ยังใช้ตัดสินเลย ไม่รู้ กูให้แท้แล้วกัน พอใจอ่ะ สรุปวันนี้ไม่รู้อะไรเลยนะรู้ว่ากูจะขายได้ยังไงคือนอกจากมันไม่ถูกอ่ะแล้วดันไปเอาไอ้ ไอ้บรรทัดฐานกับไอ้สมมุติฐานเนี่ยขึ้นมาเป็นมาตรฐาน บอกไอ้เนี่ยมันก็ต้องดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าแล้วมันจะวัดค่ายังไงมาตรฐานมันต้องมีหน่วยวัดค่ามันเพื่อเพื่อเทียบกำหนดไง นะมันจะต้องวัดค่าตรวจสอบค่าคำตอบกันได้ไม่ใช่ความเชื่อเชื่อว่าใช่แล้วมันแล้วแล้วแล้วไปกำหนดว่ามาตรฐานได้ไงอ่ะ ก็ไม่ได้อ่าไม่ได้งั้นกูลบก็ได้อ่าลบวันนี้ลบมาตรฐานทิ้งไปรับรองแค่พระแท้นะครับไม่มีมาตรฐาน ไม่มีมาตรฐานสากลแล้วอย่าเพิ่งไปหวังไปสากลเลย แค่ให้มันได้มาตรฐานนะหาหน่วยวัดค่ามาตรฐานให้ได้ก่อนนะหาไม่ได้ไม่ทำไงดีอะลบ ลบทิ้งไป เดี๋ยวดูหลวงวิจารณ์ก็ลบทิ้งหลวงหลวงแต่ไม่บอกว่าหลวงชื่ออะไรแล้วคือมันจะหายไปทีละอย่างเมื่อความจริงมันปรากฏนะ เมื่อคนรู้จริงเข้าเข้าเข้าพอเข้าไปตรวจสอบตรวจสอบเนี่ยเดี๋ยวหลวงวิจารณ์ก็หายตรวจอายุก็หายมาตรฐานก็หาย อีกหน่อยไอ้ใบรับรองรับรองอะไรนี่ใช้ไม่ได้เลยนะ พระแท้ต้องรับประกันตัวเองว่าแท้ได้ไม่ใช่ว่าไอ้คนนู้นรับประกันไอ้ชมรมนู้นชมรมนี้รับประกันกัน ไม่ถูกนะเวลาคุณสอนคนให้คนรู้เนี่ยคุณต้องรู้จักชี้แจงให้เหตุผลแสดงความรู้ว่าอะไรมันคืออะไรเพื่อเขาจะได้ไปปฏิบัติต่อสิ่งนั้นได้ถูกต้อง อย่างที่ผมบอกคุณก็แยกไปดิอันนั้นมันเป็นแค่สมมติฐานนะผมสมมุติกันไว้อย่างนี้ สมมุติว่ามีรอยตัดรอยตัดต่ออยู่ด้านข้างอันนั้นผมสมมุติไว้เพราะว่าผมเห็นด้านข้างพระเนี่ยมันแผ่วเบาอย่างแมวข่วนน่ะ อย่างนั้นน่ะผมผมเชื่อว่ามีการตัดตอกอยู่ที่ด้านข้างทำให้คูดลงไปอ่ะอันนี้ผมสมมุติว่าผมเชื่อว่า ทีนี้พอพอมาใช้ในระดับการเรียนรู้ของบรรทัดฐานคุณก็มาบอกว่าดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าดูรอยตัดต่อ เห็นไหมไอ้นี่เมื่อกี้มึงสมมุติอยู่เลย เมื่อกี้มันอยู่ในขั้นสมมุติพอมาตรงนี้มาแบบเป็นบรรทัดฐานนะ นี่ พอไปตัดสินก็บอก ดูด้านข้างก็รู้แล้วมันจะต้องแผ่วเบาอย่างแมวข่วนเอาแล้วเอาแล้วสิ เห็นไหม มันมาตั้งแต่สมมุติฐานมาบรรทัดฐานแล้วเอามาตัดสินให้มันเป็นมาตรฐานเนี่ย แล้วเนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไงมาตรฐานก็ไม่รู้ มัวกันไปหมด นะพิมพ์ทรงเป็นยังไงหลวงวิจารณ์มันเพี้ยนไม่ได้เลยใช่ไหมเนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไงมันถึงเพี้ยนไม่ได้ ตอบไม่ได้อีก กระบวนการการผลิตได้มาตรฐานไหม ไม่ได้เพราะไม่มีเครื่องจักรอ่าแล้วมันจะได้มาตรฐานได้ไงพิมพ์ทรงองค์พระ ใช่ไหม มันมันก็เป็นรูปทรงที่เป็นอย่างนั้นเพียงแต่ว่าอาจจะยืดอาจจะหดอาจจะอะไรก็แล้วแต่ก็เขาเป็นอย่างนั้นก็ต้องไปดูที่เนื้อเนื้อเขาเป็นยังไงไม่รู้อีกเออตกลงรู้อะไรบ้างเนี่ย สมมุติฐานหมดเลยแล้วมันก็เอาสมมุติฐานมาเป็นบรรทัดฐานแล้วก็ใช้เป็นมาตรฐานสรุปเชื่อหมดเลยแล้วถ้าเชื่อถูกก็ไม่ว่านะเชื่อผิดมาใช้ความเชื่อผิดมาสมมติฐานที่ผิด มากำหนดให้เป็นบรรทัดฐานแล้วก็เอามาใช้เป็นมาตรฐานที่ไม่ถูกต้องนะความรู้ไม่มีเลยแล้วจะไปตัดสินพระชาวบ้านเขาถูกถูกต้องได้ไงอันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะ เราไล่กันความรู้กันเนี่ยไล่คุณไล่ขึ้นมาเลยนะตรงไหนผมผิดนะเพื่อนถามมาเลยเดี๋ยวผมตอบให้จริงๆอ่ะมันต้องมีความรู้ความรู้เนี่ยมันก็จะรู้ว่าอะไรถูกไม่ถูกใช่ไหม อะไรถูกต้องไม่ถูกต้อง คนอื่นเขาจะได้รู้ว่าเออ ไอเนี่ยมันถูกต้องแล้วแล้วก็เรียนรู้ตามกันมาไม่ใช่ก็ไม่รู้อะไรถูกต้องไม่ถูกต้องไอ้นู่นก็พูดอย่างไอ้นี่ก็พูดอย่างไอ้นั่นก็ไปอย่าง ไอ้คนตัดสินก็ไม่รู้อะไรถูกต้องไม่รู้อะไรคือคือความจริง ไม่รู้อะไรคือความเชื่อไม่รู้อะไรคือสมมติฐานบรรทัดฐานอะไรคือมาตรฐาน ถามว่าอ่ะแล้วพอมาตรฐานไม่มีแล้วจะไปตัดสินกันยังไงอ่ะ แล้วใครจะไปตรวจสอบความถูกต้องพระที่ตัดสินแล้วก็ออกใบรับรองมาตรฐานมาตรฐานสากลกันออกมาเนี่ยอาศัยอะไรครับ ความรู้ก็ไม่มี สมมติฐานก็ผิด บรรทัดฐานก็ไม่ถูกต้องไม่รู้เนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไงแม่พิมพ์ไม่เคยเห็นก็เลยไปยึดพิมพ์ยึดเนื้ออ้าวมันต้องเห็นแม่พิมพ์ดิคุณถึงรู้จักเนื้อคุณต้องเห็นแม่พิมพ์ดิคุณถึงจะไปยึดพิมพ์ที่มันกระบวนการผลิตที่มันไม่ผิดเพี้ยนได้เหมือนเหรียญบาทไม่เคยเห็นอะไรเลย อ้าว แล้วรู้ได้ไงมันตัดต่อแล้วรู้ได้ไงมันกดหลัง แล้วรู้ได้ไงมันคว่ำหน้าตัดไอ้นั่นมันอยู่ในขั้นตอนขบวนการผลิตระหว่างผลิตแล้วก็นำเข้านำออกคุณไม่เห็นแม่พิมพ์แล้วคุณไปมโนแล้วคุณก็ไปสมมุติว่ามันน่าจะมีนะมีก็จะมีคำพวกนี้คือความรู้ไม่เต็มไงเขาเรียกว่าความรู้ไม่บริบูรณ์ไม่เต็มไม่สมบูรณ์แล้วไปตัดสินพระชาวบ้านเขาได้ไง พอถามอะไรมากๆไม่รู้ไม่เกิดเกิดไม่ทันกูเกิดไม่ทันมึงเกิดทันนะไม่มีใครเกิดทันแต่ศึกษาทันเอาแล้วทำไมผมพูดได้อะเพราะผมศึกษาทันไงผมก็รู้ว่าพวกท่านไม่รู้อะไรไง แล้วก็รู้มาอย่างผิดได้ยังไงนี่แหละ มันก็ต้องใช้ความรู้ในการตรวจสอบกันถูกไหมมันก็เลยต้องเกิดเกิดมีคนอย่างสมชายเนี่ยแต่ก็สนุกนะ ทุกคนเข้าใจนะเรียนรู้ได้ถ้าคุณไม่รู้จักแม่พิมพ์มาคุณคุณก็ไม่รู้จักเนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไงแล้วคุณจะไปอธิบายให้มันถูกต้องได้ยังไง คุณจะไปใช้ พื้นฐานหรือว่าบรรทัดฐานที่มันไม่ถูกต้องมายังใช้อย่างนี้อีกเลยนะ ไม่ยอมค้นหาความจริง มัวแต่คิดหาความจริงว่าอ๋อมันน่าจะเป็นนู่นมันน่าจะเป็นนั่นค้นนี่ครับค้นอย่างหลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตนเนี่ยคุณคุณเล่นกันมาเป็นร้อยร้อยปีอ่ะทำไมไม่ค้นเล่านะราชกิจจานุเบกษาไปดูมีตัวตนหรือเปล่าไม่มีตัวตนคุณก็ยังเพิ่งมาเปลี่ยนกันเนี่ยเพิ่งจะมายอมรับกันปีสองปีเนี่ยนะก็หลวงวิจารณ์เริ่มไม่มีตัวตนตอนสมัยที่ผมเขียนบทความขึ้นมาเนี่ยนะไปดูผมเขียนมาตั้งแปดปีแล้วนะเพิ่งจะมีผลก็สี่ปีให้หลังแล้วก็โดนคดีกันเนี่ย จนมาวันนี้ทุกคนเริ่มมองเห็นแล้วหลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตนได้ข่าวแว่วๆว่ามีการคืน คืนพระ แม่พิมพ์หลวงวิจารณ์กันแล้วนะครับใครจะเป็นรายต่อไปเท่านั้นแหละเตรียมเงินไว้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวมันจะสนุกกว่านี้ไง ผมบอกแล้วความจริงมันจะปรากฏมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะนำเสนอเรื่อยๆสบายๆเราคุยกันไม่ต้องเปิดเพลงนะผมไม่ใช่ดีเจเอาความรู้มาฟัดกันตรงนี้เลยไม่งั้นมันหลงทางอ่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด